นี่เกมสุดฮิตแห่งปี Hiphop Panda ไอเต้าแพนด้าเต้นดึบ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 อืม มาเลยเกมนี้ก็แตกดีนะ แต่วันนี้ไม่รู้จะแตกหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาแตกของเกมแต่ละเกมนะครับผม แม่โอ้วายมา โอ้เข้ามาปุ๊บนี่ bet สิบบาทนะ โอ้คูณรัวๆ เอาคูณรัวๆนะ หกสิบเก้าบาท หกสิบเก้าบาทจากการ bet สิบบาท โอ้โห เข้ามาปุ๊บก็แจกเลยนะน้องแพนด้า อ่า เต้นโชว์เฮียสัก step หน่อยครับผม ไอโอ้มีไง คูณอีกไหม โอ้ไม่คูณนะ เกมนี้ก็เหมือนกับ Lucky Neko เลยคือเน้นการคูณนะครับ คูณตัวที่มันบิงโก จะมีขึ้นบอกอยู่แถบด้านบนนะ ถ้าเข้าตัวไหนแล้วคูณสองนะครับผม จะมีคูณสองคูณสามกันไปเรื่อยๆนะครับ โดยฟีเจอร์เกมนี้ เกมนี้ไม่มีซื้อ free spin นะสำหรับใครที่เป็นสายใจลงใจร้อนนะเนี่ยมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คลิปที่แล้วที่มาเล่นตัว free spin โชว์ซื้อ free spin โชว์นะครับผมว่ามันคุ้มจริงไหมนะ ก็เจ็บหนักเหมือนกัน แต่ก็มีเกมที่ได้ไปเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมไปลองเล่นก็ได้ติดตามช่องเฮียได้จะลงกันเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆ โอ้ระเบิดมา มาต่ออ่ะ เข้าไหมโอ้วายคูณ ระเบิดแตกไปอีก มาอีก โอ้เข้าวายอีก คูณมาเท่าไหร่แล้วเอายี่สิบหกบาท ไปกันต่อ นี่ไง ถ้ามันได้ตัวที่มันขึ้นด้านบนนะ มันก็จะคูณสองให้กัน คูณสามไปดิ อ้าว เอาวายมาอีกอย่างนี้ ได้ไหม โอ้จบ ได้อยู่ที่ยี่สิบแปดบาท เนี่ยเนี่ยคูณสองแล้วเนี่ย แค่นี้ก็คุ้มแล้ว เนี่ยวายมาอีก โอ้โห เรามีได้เยอะเลย แหม ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ กับเกม Hiphop Panda นะช่วงเวลานี้นะ เออเนี่ยขอพูดย้ำเรื่องนี้หน่อยนะครับแบบระบบเว็บตรงนะ ฝากถอน แบบเร็วมากเร็วจริง ไม่ถึงนาทีนะ ไม่กี่วินะ เติมเข้าไปเข้าเลยนะสำหรับใครที่กลัวแบบโดนโกงโดนโกงนะ ตัวนี้เติมได้กับตัว ภายในเว็บเลยภายในเกมเลยนะ ไม่ต้องแบบโอนให้ใครก่อนไม่ต้องผ่านเอเย่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ มั่นใจกันได้เลย แต่มีแถมมีระบบบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับแหมพูดเหมือนกับว่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาเลยทีเดียวนะมาอันนี้เราก็มาแนะนำกับเกมที่เราเล่นอยู่ประจำนะ เว็บที่เราเล่นอยู่ประจำ อืมไปกันยาวๆนี่ไงคูณสองไปดิ แม่แต่เราก็ต้องหาเกมที่มันแตกก่อนนะ จะหาเกมที่มันแตกอ่ะให้เพื่อนๆไปเล่นตามกันโอ้โหนี่ไงวายมาสองตัวคูณไปดิโอ้โหคูณคูณรัวๆเต็มหน้าจอนี่ไงวายมาอีกคูณไปอีก โอ้โหรอบนี้คุ้มเลยนะครับกับการ bet เพียงแค่สิบบาทนี่มาร้อยกว่าแล้วนะ เอาดีเอาดียาวๆกันไปเลย แหม่คุ้มจริงๆกับเกมนี้นะ มาเล่นตามได้เลยนะตอนนี้ช่วงเวลานี้ เดี๋ยวเล่นช่วงเวลาอื่นมันอาจจะไม่แตกเหมือนแบบนี้นะครับผมลองไปเล่นช่วงเวลาเดียวกันกับเฮียได้เลยนะครับตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วนะ อ่า ในวันเสาร์วันหยุดว่างๆแบบนี้เรามานั่งปั่นสล็อตหาเงินใช้กันดีกว่า เนี่ยโอ้โหคูณเข้ารัวๆเลยนะเมื่อกี้ก็ได้ร้อยกว่านี่ก็มาอีกเก้าสิบบาท แหม่จะคุ้มไปไหนนะ กับน้องแพนด้าวันนี้นะโอ้ free spin มาอีกสาม ได้ free spin อีกสามไง มารัว โจโจกันไปเลยหนูน้องเต้น แม่โอ้โหคูณสามได้ free spin สามรอบได้มาสิบบาทแม่ดีกว่าไม่ได้นะของฟรีก็ มีอยู่จริงเออ แม่ระเบิดมาเคลียร์เคลียร์เคลียร์หน้า เออนี่ไง free spin มาอีกแล้วนะสาม ได้วายอีก คูณไหมไปกันต่อครับกับ free spin ของฟรีมีในโลกที่เกม Hiphop Panda ดีนะครับผมมาหมุนกันต่อกันนั่นไงคูณห้าโอ้โหคูณห้าเชอรี่สามลูกโอ้ free spin มาอีกสามคูณไปอีกห้าเอาดิ ยาวๆกันไปคูณไปอีก บวกเป็นหกรอบนะครับโอ้นี่ไงคูณห้าโอ้โห โอ้ถ้าแตกขนาดนี้โอ้โหต้องเล่นตามแล้วไหมเข้ามาได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างนะต้องมาเล่นตามแล้วนะช่วงเวลานี้เล่นช่วงเวลาอื่นไม่แตกเหมือนนี่นะเออแต่ละเกมมันมีช่วงเวลาของมันนะครับผม อ่า free spin หมดแล้วเข้ามา free spin หกรอบได้ที่ร้อยห้าสิบบาทจากการ bet เพียงแค่สิบบาทนะครับผมทุกคน เข้ามาเล่นตามเฮียได้เลย อ้าววายมาอีก ยาวๆกันไป ถ้าได้แล้วรีบถอนนะครับผมเล่นต่อยาวๆเหมือนเฮียยังไงก็เจ๊งบอกเลยเล่นให้ทุกคนดูนี่ก็บุญหัวแล้วนะเออ ต้องขโมยเงินใครมาบ้างเนี่ย ไปคุณ free spin เข้ารัวๆเลยนะเข้าติดต่อเลยนี่ได้ free spin อีกสามนะเหมือนเราได้เงินฟรีนะเข้า free spin เนี่ยโอ้นั่นไงมากันยาวๆนี่ไม่เข้าคูณ ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้นะครับผมได้สิบสี่บาทนะจากการฟรี free spin นะ ไปกันต่อยาวๆ เนี่ยมันมีคูณกันตลอดเลยนะ ถ้าเข้าตัวที่มันตรงกันกับตัวด้านบนนะครับผม แหมเป็นเกมที่ดีเหมือนกันแตกเยอะจริงๆ แจกหนักจริงๆนะครับผมกับ Hiphop Panda อ้าวระเบิดมาอีก ล้างทั้งหน้า โอ้โห มาโอ้ชอบจริง ระเบิดมาอีกไป ลง นี่ได้มาที่ ยี่สิบเก้า บาท ไปกันต่อ ถ้าจะแตกกันรัวๆขนาดนี้ ไม่เล่นไม่ได้แล้ว แหม่เงียบแล้วนะ กลับมาที่ สองพันห้าร้อย อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตอนแรกขึ้นไปแล้วนะ ได้กำไรมาจากตัวเกมนี้จากทุน สองพันห้าร้อย ตอนเริ่มเล่นเกมนี้นะครับผมขึ้นไปที่ สองพันเก้าร้อย ก็ได้กันมาค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว